Audio Jungle.
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสค่ะ วันนี้เราได้รับเชิญแขกทั้งสองท่านมานะคะ นั่นก็คือท่านพี่และน้องหญิงค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมน้องหญิงถึงมีอันนี้พลังคะทำไมถึงเป็นเทพได้
เพราะท่านพี่เขามีคลื่นค่ะ
ท่านพี่มีคลื่นอะไรเหรอคะ
คลื่นพลังบุญครับ
พลังบุญยังไงคะอยากรู้ค่ะ
นี่ครับคลื่นพลังบุญ
แล้วอันเนี้ยแล้วที่นี่มีคลื่นไหมคะเนี่ยที่เนี่ยค่ะ
มีครับ
คลื่นอะไรคะ
คลื่นพลังบุญครับ
พลังบุญนี้มันมากหรือน้อยขนาดไหนคะ
แล้วแต่ที่ครับ
อื้อหือแสดงว่าตรงเนี้ย มีบุญเยอะแน่ๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วน้องหญิงไม่มีพลังแบบท่านพี่เขาหน่อยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
น้องหญิงทำไมอยู่ๆเสียงเล็กคะ
พูดได้สองเสียง
มีเสียงอะไรบ้างคะน้อง
สูงแล้วก็
เสียงนี้ค่ะ
แล้ว อยากทราบว่า ประวัติความเป็นมานี่มันเป็นมายังไงคะทำไมถึงเอาขึ้นพลังบุญมาได้คะทำไมถึงมีอันนี้ได้
หนูลง story กับท่านพี่นะคะ แล้วก็ลงโพสต์ว่าทำกิจกรรมร่วมกัน และท่านพี่เขามีธนูแล้วเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
น้องหญิงทำแบบท่านพี่นะคะอยากเห็นค่ะ
ก็อย่างนี้ค่ะ
เอา
ขอธนูหน่อยค่ะ
หนักวะ สเลดติดคอวะคะน้องหญิง
หนูป่วยค่ะ
ป่วยมากี่วันแล้วคะเนี่ย
น่าจะ2-3 วันแล้วนะคะ
แล้ว ที่พวกคุณเนี่ยไปอ้างว่าตัวเป็นเทพเนี่ย ได้ไปหลอกเอาตังค์พวกเขาเอ้ยพวกชาวบ้านหรือเปล่าคะเหมือนเห็นข่าวหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะเราอยู่แบบอันนี้อยู่แล้วค่ะ พอเพียง
เอ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปสืบหาความจริงกันนะคะ เราพักชม โฆษณาก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยร้านค้าสวัสดิการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา59
อยากจะทราบว่าทำไมน้องหญิงถึงมีอันนี้พลังคะทำไมถึงเป็นเทพได้
เพราะท่านพี่เขามีคลื่นค่ะ
ท่านพี่มีคลื่นอะไรเหรอคะ
คลื่นพลังบุญครับ
พลังบุญยังไงคะอยากรู้ค่ะ
นี่ครับคลื่นพลังบุญ
แล้วอันเนี้ยแล้วที่นี่มีคลื่นไหมคะเนี่ยที่เนี่ยนะคะ
มีครับ
คลื่นอะไรคะ
คลื่นพลังบุญครับ
พลังบุญนี้มันมากหรือน้อยขนาดไหนคะ
แล้วแต่ที่ครับ
แสดงว่าตรงเนี้ย มีบุญเยอะแน่ๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วน้องหญิงไม่มีพลังแบบท่านพี่เขาหน่อยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
น้องหญิงทำไมอยู่ๆเสียงเล็กคะ
พูดได้สองเสียง
มีเสียงอะไรบ้างคะน้อง
สูงแล้วก็
เสียงนี้ค่ะ
แล้ว อยากทราบว่า ประวัติความเป็นมานี่มันเป็นมายังไงคะทำไมถึงเอาคลื่นพลังบุญมาได้คะทำไมถึงเรียนรู้ได้
หนูลง story กับท่านพี่นะคะ แล้วก็ลงโพสต์ว่าทำกิจกรรมร่วมกัน และท่านพี่เขามีธนูแล้วเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
น้องหญิงทำแบบท่านพี่นะคะอยากเห็นค่ะ
ก็อย่างนี้ค่ะ ขอธนูหน่อยค่ะ
หนักวะ สเลดติดคอวะคะน้องหญิง
หนูป่วยค่ะ
ป่วยมากี่วันแล้วคะเนี่ย
น่าจะ2-3 วันแล้วนะคะ
แล้ว ที่พวกคุณเนี่ยไปอ้างว่าตัวเป็นเทพเนี่ย ได้ไปหลอกเอาตังค์พวกเขาเอ้ยพวกชาวบ้านหรือเปล่าคะเหมือนเห็นข่าวหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะเราอยู่แบบอันนี้อยู่แล้วค่ะพอเพียง
เอ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปสืบหาความจริงกันนะคะ เราพักชม โฆษณาก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยร้านค้าสวัสดิการโรงเรียน Thairath Witthaya59
เราก็กลับเข้ากันมาอีกรอบแล้วนะคะ คือทางเราได้ไปอันนี้สืบค้นกันมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่าคลื่นพลังบุญมันไม่มีอยู่จริงค่ะ แล้วทำไมคุณถึงอ้างว่ามีคลื่นพลังบุญคะ ท่านพี่
ว่า ได้รับมาจากพระเจ้า
แต่ทางนี้มีวิทยาศาสตร์ไว้รับรองนะคะ ว่ามันเป็นแค่พลังงานชนิดหนึ่งที่แบบมันไม่มีอยู่จริงค่ะ
คลื่นพลังบุญไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ เกี่ยวกับ จิตศรัทธาและหัวใจของพระพุทธเจ้า
แต่มันต้องใช้จิตศรัทธาของผู้คนนะคะ ผู้คนไม่เชื่อมันก็ไม่มีสิคะ แล้วทำไมคุณถึงมีได้
เพราะผมเชื่อครับ เชื่อว่ามีคลื่นพลังบุญมีจริง
แต่ทางพุทธศาสนาทางพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อสิ่งอันนี้นะคะ เกี่ยวกับพวกเหนือธรรมชาตินู่นนี่นะคะ คุณไปเอามาจากไหนอะคะ
จากความคิดผม เพราะผมศรัทธาในพระพุทธเจ้าครับ
เดี๋ยว น้องหญิงคิดว่าไงอะคะ มันไม่มีคลื่นพลังบุญ น้องหญิง เนี่ยค คะเนี่ยค่ะ ทางเราได้ไปสืบค้นหามาแล้วค่ะพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยจะบอกไว้นะคะ เนี่ย
อ๋อค่ะ
ทำไมน้องถึงคิดว่ามีอะคะ
เพราะมันเป็นจิตศรัทธาของเราค่ะเพราะเราอยากมีคลื่นบุญของตัวเอง
ไหนบอกตอนแรกบอกเชื่อในพระพุทธเจ้าอะคะ
เชื่อค่ะเชื่อ
แต่พระพุทธเจ้าเขาบอกว่า ไม่มี พวกจิตพวกอย่างเงี้ยมันไม่มีอยู่จริงค่ะ
มันมีค่ะ พวกคุณไม่ใช่พวกฉันยังไม่รู้หรอก
ถ้าเกิด อย่างฉันเชื่อเนี่ย มันจะมีไหมคะ
อาจจะค่ะ
คุณไม่ต้องอาจจะก็ได้คุณต้องแบบจริง ๆ สิคะ
อาจจะมีค่ะ มีแน่
ทางเราได้ไปทำการสืบค้นนะคะ เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ต่างๆ มันไม่มีอยู่จริงค่ะนะคะทุกคน ให้ทุกคนเชื่อแค่พอควรนะคะ ท่านพี่กับน้องหญิงนี่ บางทีพวกเขาก็อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ เกี่ยวกับคลื่นพลังบุญ ท่านพี่คะ ถ้าไม่มีคลื่นพลังบุญเนี่ย มันจะเป็นยังไงคะ
ถ้าผมมีขึ้นมาลงบุญผมก็แปลว่าผมไม่ได้ศรัทธาในศาสนาครับ
มันต้องเกิดจากศรัทธาแล้วคนไทยทั่วทั้งประเทศอะ เกือบทั่วทั้งประเทศนี่เขาเป็นอันนี้ศาสนาพุทธนะคะ เขาก็ต้องเชื่ออยู่แล้ว แต่ทำไมทุกคนไม่มีคลื่นคะทำไมถึงมีแค่คุณสองคนไม่ ถ้ามันมีคลื่นจริงอะหรือไม่ใช่เรื่องแต่งถ้ามันมีจริง ๆ ทุกคนก็ต้องเป็นกันหมดอะค่ะ
แล้วแต่บุคคลครับ
มันแล้วแต่บุคคลไม่ได้ค่ะไหนคุณบอกว่าเชื่อไงคะ
ผมเชื่อในพุทธศาสนาทุกศาสนาเขาบอกว่าแล้วแต่คนผมบอกผมกันทั้งหมด
ใช่ค่ะไปโรงพยาบาล
นะคะทุกคน เกี่ยวกับคลื่นพลังบุญนะคะ ท่านพี่กับน้องหญิงนะคะ ไม่มีอันนี้คลื่นพลังบุญกันจริง ๆนะคะ มันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งความศรัทธาของผู้คนนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นแบบความศรัทธาในตัวเองนู่นนี่ค่ะ ที่พวกเขาได้แต่งเติมกันขึ้นมา แต่ทางนี้พวกเราก็ขอจบกันไปก่อนนะคะ กับรายการโหนกระแสท่านพี่และน้องหญิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Audio Jungle.